กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุ ต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาสรุปนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามาได้นะคะเป็นบ้านฟรีนะคะแนวทางทูบนะคะมีนะคะ บางทีหน้าบ้านก็อาจจะไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องค่ะ ศูนย์สี่นะคะแอดมินให้เข้าเนาะรูดศูนย์ดีไม่รูดสองนะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ เข้าหมดเลยนะคะตัวเน้นตัวชอบ ศูนย์แปดก็มานะคะสรุปแล้วนะคะใครรูดศูนย์นะได้เฮบนล่างนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะเรามาดูตัวคำนวณกันเนาะ ตัวคำนวณกันเราก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะให้รูดศูนย์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตารางก็เข้าศูนย์สี่นะคะแล้วก็ตัวแถมให้สีเขียวตัวชอบด้วยนะคะถ้าใครได้ยินในคลิปแอดมินจะพูดอยู่นะว่าจะเป็นตัวชอบเลยศูนย์สี่นะคะลืมเอาไม่ได้นะคะแล้วเรามารับชมแนวทางของวันนี้ก็เลยก่อนอื่นก็มารับชมเม็ดเดียวกันก่อนนะคะ ศูนย์นะคะต้องมาแน่ๆรอบนี้มาอีกแน่ๆนะคะสำหรับสายวิ่งก็จะเป็นศูนย์ สอง สี่ แปด หกนะคะ สาม เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดมินให้ไปที่แปดนะแปดกับศูนย์นะมันเด่นหมดเลยแปด ศูนย์ สี่ หกนะคะนี่ เด่นหมดเลยนะแต่แอดมินจะรูดไปคู่เดียวนะคะก็จะเป็น ลูกเขารูดแปดแล้วกันนะคะก็จะมีแปด ศูนย์นะคะ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะคะ พี่น้องค่ะขี้มูกก็จะไหลนะคะ น้ำมูกก็ได้ โอ้ยต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ โอ้ยทั้งอัดคลิปทั้งน้ำมูกนะคะพี่น้อง กระโพดกระโพดออกเนาะพี่น้องจ๋า ว่าจะไม่ลงคลิปก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะไม่รวย นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหกนะคะ แล้วก็แปดเก้านะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมตัวสูตรคำนวณกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวว่าเร็วเกินนะคะ จะไม่เห็นแนวทางเนาะ สำหรับตัวเจาะนะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะเป็น หก สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ สี่ กับ ศูนย์นะคะ ก็ยังเป็น ศูนย์นะคะ สี่ กับ ศูนย์นะคะ ก็ยังเด่นนะคะ สี่ กับ ศูนย์ จะมาตัวเก่าบ่เนาะนะคะ ก็จะมี สี่ สอง สี่ แปด สี่ หก นะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะเป็น สอง แปด สอง หก หก แปด สี่ เก้า นะคะ แปลงร่างจากตรงนี้เนาะ ก็ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด เบิ้ลนะคะ เบิ้ล รูดเลยก็ดีนะ งวดนี้ confirm เบิ้ลต้องมา เพราะงวดก่อนไม่มา แอดมินก็แน่ใจมากเลย งวดก่อนต้องมาที่ไหนได้ไม่มานะคะ เสียดายมาก ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ แปด แปด หก หก นะคะ หก หก ก็อย่าลืม เก้า เก้า ตามไปนะคะ ไม่แน่นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น แปด หก สี่ แปด ศูนย์ หก ศูนย์แปดหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสี่สองนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะดูดวงเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า